พี่คิงฉีดวัคซีนมายัง
วัคซีนพี่ฉีดแล้ว
ฉีดอะไรอ่ะ
แขนซ้ายนี่แอสตราเซเนกา
เฮ้ย
แขนขวาซิโนแวคของฟรี
อุ้ย
ขาซ้ายโมเดอร์นาของดี
เฮ้ย
ขาขวารอไฟเซอร์ปลายปีพี่ฉีดแน่นอน
โอ้ย
หมอทวีสินแนะนำอยู่เบื้องหน้า อนุทินปิดตาอยู่เบื้องหลังประยุทธ์บอกให้ใช้ชีวิตอย่างระวัง ประวิตรตอบมาเสียงดังไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อะไรวะผิดอะไรวะเนี่ย เวลาคนมางานก็คิดอะไรกัน วันนี้เจ้าภาพจะจัดงานใหญ่หรือเปล่าโต๊ะจีนของใครมา แดนเซอร์เต้นดีหรือเปล่า กับข้าวมีอะไรบ้าง ทุกคนคิดกันอยู่อย่างนี้ แต่เจ้าภาพคิดอะไร
เจ้าภาพคิดว่าอะไรฮะ
คนที่จะมากันเยอะหรือเปล่า ใส่ซองเท่าไหร่ บางบ้านมา4 คนใส่กันมาได้ยังไง200ใช่ไหม และยังไม่ทันทำอะไร ตลกขึ้นเล่นแดนเซอร์ขึ้นเล่นแล้วยังไง ควักถุงออกจากกระเป๋า ทำอะไรเทข้าวผัดใส่ถุง
อันนั้นน่าจะเป็น
เทขาหมูใส่ถุง แล้วเพื่อนที่นั่งดูอยู่แล้วยังไงเขาได้กินหรือยัง
ท่านรู้ได้ยังไงว่าเขาทำกันอย่างนี้ฮะ
กูเคยทำมาก่อน ปัดโถถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำถ้าผมไม่มีข้อมูลผมจะพูดได้ยังไงใช่หรือเปล่า
ครับผม
ขอให้เจ้าบ่าวใช่ไหม คิดอะไรก็ทำตัวให้เหมือนผมใช่ไหมให้ใครด่าเท่าไหร่ก็ไม่หนีไปไหนใช่เปล่า อยู่กับเจ้าสาวเป็นคนใช่ไหมรักเขาดูแลเขาถ้าความมั่นคงถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำใช่เปล่าและการบ้านต้องขยันทำด้วยใช่ไหมถ้าคุณไม่ทำจะให้ผมมาทำเองหรือเปล่า ใช่ไหม
เจ้าสาวก็รักเจ้าบ่าวเหมือนกัน จงรักและให้อภัย นึกถึงสิ่งดีงามที่เจ้าบ่าวเคยให้กับเราและก็ต้องขยันเขาขออะไรเราก็ต้องให้ใช่ไหม ถ้าเกิดไม่ให้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่มีลูกนะโยมถ้าจะให้อาตมาต้องสลัดจีวรลงมาเองเลยโยม
ผมแต่งงานแล้วไม่โสด ไม่พกครับทะเบียนสมรส เพราะผมอยู่ในโหมด ลูกมาคุม
เอาพี่คิงสวัสดี
ไอ้ดุ๊ก
ดูคลิปพี่อยู่ใน Facebook โอ้โหแหมจริงๆเลยผมเห็นพี่อะไรคลิปวาเลนไทน์ตกลงพี่ได้ให้ของขวัญเมียไหมเนี่ย
14 กุมภา บอกกันเลยดุ๊ก14 กุมภานะไม่ได้แดกพี่หรอกมันต้องนี่16 กุมภาเว้ยแดกพี่เต็ม
อะไรแดกวะพี่
หวยดินี่ ตั้ง 6-7 ใบ ไม่ถูกเลย เมื่อไหร่แม่งจะถูกเหมือนครูปรีชาบ้างวะ
โถ่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาจะเคลียร์กันไม่จบเลยโถ่
ไอ้ดุ๊ก เฮ้ยกูพูดอะไรผิดวะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฉันว่าถ้ากินธรรมดามันก็ได้กินแล้วทำไมจะต้องเอามาทำอะไรแบบนี้ด้วยแค่ต้มกินนะเฉือนออกมาก็จิ้มกับน้ำจิ้มมันก็กินได้แล้วแต่จะต้องเอามาทอดทำไมเนี่ยน้ำมันก็เปลืองเวลาก็เปลืองแทนที่จะได้กินนะ
นายอย่าพูดอย่างนี้สิ ถ้านายกินง่ายๆแบบนั้นน่ะมันจะมีต้นกำเนิดขาหมูเยอรมันให้หรือเปล่าเล่าถ้านายไม่ลองทำอ่ะแล้วในชีวิตนี้นายจะรู้ไหมว่าการทำขาหมูเยอรมันมันทำยากทำง่ายขนาดไหนอ่ะ
โอ้ยเราก็เข้าใจนะโอ้ยแต่เห็นไหมเล่าก็น้ำมันมันกระเด็นเนี่ยถ้าโดนผิวมันก็เสียใช่ไหมล่ะ
อุ้ยก็นายก็อย่ากลัวอะไรไปสิเราต้องรู้จักป้องกันต้องระมัดระวังตัวเองสินายระวังนะ ด้านขวามาอีกแล้วระวังตัวด้วยนะ
เฮ้ยฉันระวังตัวอยู่แล้วนายนั่นแหละคนสื่อตะหลิวว่าฉันละเสียงเหลือเกิน อุ้ยหัวใจจะวายถ้าเกิดมันโดนแขนนายขึ้นไปอะแล้วแขนนายเป็นแผลผุพองขึ้นมาจะทำยังไงนายก็เสียโฉมนะ
ไม่ต้องห่วงเราหรอกนะอุ้ยระวังตัวด้วย บอกคนข้างๆอย่าเข้ามา
บางคนเอาไปล้อเอาอะไรกันไปใช่ไหมแทนที่จะให้กำลังใจก็จะไปล้อไปเป็นเรื่องสนุกเรื่องขำขันใช่ไหมไปกลัวอะไรยุพินใช่ไหม บ้านของพี่ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน บ้านของพี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่กาฬสินธุ์ส่วนตัวยุพินอยู่ไหนอยู่สมุทรสาครใช่ไหมก็ทำเป็นกลัวกันยุพินอยู่สมุทรสาครแล้วทำเป็นกลัวใช่ไหมตอนนี้ผมก็ได้สั่งการให้ทหารอากาศนะครับเข้าไปดูแลช่วยเหลือใช่ไหมไปช่วยเหลือเอายุพินออกจากพื้นที่หรือทำยังไง ทหารอากาศขันรักพนอขอร้องยุพินไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหมได้เปล่าใช่ไหมก็ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำนะจ๊ะใช่ไหม แล้วคุณจะไปรักทหารได้ยังไง
โต้เป็นประตูที่ไม่ยอมใช้มือกรรมการยังงงอยู่ครับ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องส่งสัญญาณมายังไง ออโต้คิดหน่อยนะออโต้เป็นประตูได้ใช้มือได้นะออโต้กรรมการเขาไม่ดู VAR นะครับรอสักครู่นะครับสักครู่เดียวครับขอเช็ค VAR สักครู่ครับ รอสักครู่ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง กรรมการดูเช็คภาพช้าครับ ยังครับยังสื่อสารกับห้องส่งอยู่นะครับห้องส่งบอกว่า ผู้รักษาประตูไม่ยอมใช้มือ ครับกรรมการติ๊กไปแล้วดูจาก VAR แล้ว เอา
ไปเนี่ยการ3-4 วันปิ๊กมากินเหล้ากินแบร์แหมมะ ไม่ได้จะย้างสักเตื้อเนี่ยมาฮักลูกมาฮักเมียกะสุขภาพบดีเป็นอย่างไปเนี่ยใครจะเลี้ยงปะน่ะ ลูกแหม หยังจะมาแปลงหน้าแปลงตา ก็มาแต่ นี่ ก็บัดใจว่าเปิ้นมาฮื้อตัวกินเลยแต่ต้องกินกับแก้มตัวต้องมันจะได้เบาว่างฮูกอ
สรุปจะออกไหมครับ
ผมไม่ออกอยู่แล้วใช่ไหมความดีของผมก็ทำมาก็มีใช่ไหมเมื่อก่อนใครเคยทำได้บ้างให้
เออ ไม่ค่าข้าวเนี่ยจะออกไหม
อ๋อออกดีซะ
<laughs>